โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแบงค์นะครับ ที่เป็นเอ่อ president ของ Bitkub นะครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับเรียกพี่แบงค์ได้ไหมเอ่ย
ได้เลยฮะ
ครับอ่าพี่แบงค์ครับ APEC เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงฮะถึง Bitkub เนี่ยถึงต้องมา support หรือว่ามาเป็น partner กับงานนี้ครับผม
ครับ ผมว่าเอ่อหลักๆ core idea ของ Bitkub ก็คืออยากจะ democratize นะครับ ก็คือการจะให้โอกาสคนเข้าถึง innovation ใหม่ๆ มากขึ้นเนี่ย งาน APEC ก็เป็นเป็นงานที่เราเราต้องการจะเป็น bring up ตัวของ digital infrastructure ของประเทศ
ครับผมครับ
ทำให้ทุกคนเข้าถึงมากขึ้นผ่าน ecosystem ของ Bitkub ก็คือเรามี แปด บริษัทนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอ่า Bitkub Exchange Bitkub Blockchain Technology หรือว่า
ครับ
Bitkub Venture ต่างๆนานา แปด บริษัทเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
อ่าเข้าถึง ecosystem ของ Digital Economy มากขึ้น
อ๋อครับผม
ในอนาคตนะฮะ
พี่แบงค์งานยุ่งไหมผมถามตรงๆแบบว่าแต่ละวันเนี่ย
โอ้ ค่อนข้างยุ่งเลยฮะ
ฮะ
ก็เวลานอนก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่ช่วงนี้นะครับ ก็ก็ก็ต้องบอกว่างานเอ่อถ้าเกิดว่าดูภาพรวมช่วยคุณท็อปเนี่ย ผมจะช่วยดูระบบหลังบ้าน Finance แล้วก็
อ๋
Business Development ต่างๆ
อ
ของ Bitkub ด้วย
อย่างนี้เนี่ยถ้าไม่มีเวลาแล้วผมถามเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะ
ได้
อ่ามีคนทำคอนเทนต์ออกมาแนวประมาณว่าแบบสตีฟจ็อบส์เนี่ยแบบเหมือนไอดอลผมคนหนึ่งเลยนะสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาแบบว่าเป็นคนที่มาเปลี่ยนโลกแบบว่าแบบเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆทรงกับอ่าทีมผู้บริหาร Bitkub อย่างเงี้ยเนาะแบบเฮ้ยเราแบบทำนวัตกรรมทำอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยเราแบบจะ
ครับ
handle ครอบครัวยังไงหรือชีวิตการพักผ่อนส่วนตัวเนี่ยครับเราเราจะจัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงได้บ้าง
ครับ จริงๆ เราก็ต้องมี work life integration นะครับ เพราะว่าเวลาส่วนตัวเสาร์อาทิตย์ถ้าเกิดว่า
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมง ผมว่ามันต้องแบ่งเป็นอ่า long term goal ระยะยาว ถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้ road map prioritize งานของเราได้เนี่ย
โอ
อย่างน้อยแบบอ่าเราก็จะมีเวลาที่จะพักผ่อนกับครอบครัว
้
แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
integrate ตัวงานเข้ากับ passion ของเราเนี่ยผมว่าการทำงานบางทีมันก็เป็นการพักผ่อนเหมือนกัน
ทำงานก็คือพักผ่อนนะครับ <laughs> ฟังไว้การทำงานคือการพักผ่อนอย่างนี้เราพักผ่อนทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่
คือถ้าเราเจองานที่เรารักอะไรแบบเนี้ยมันมันไม่เหมือนทำงานเนาะมันเหมือนแบบเฮ้ยชนะอีกแล้วก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณแบงค์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ